เราจะมาหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับลบหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่ลบหนึ่งสองสองด้วยวิธี gauss elimination นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเอาเมทริกซ์เอกลักษณ์มาวางไว้ทางด้านซ้าย เอ้ยทางด้านขวามือของเมทริกซ์ A มันก็จะเป็นเมทริกซ์แต่งเติม เมื่อเราวางเมทริกซ์เอกลักษณ์ไว้ทางด้านขวามือแล้ว เราก็ต้องพยายามทำให้เมทริกซ์ทางด้านซ้ายมือกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ด้วยการเอาแถวมาทำมาดำเนินการต่อกัน เช่นมาบวกหรือมาลบต่อกัน ในที่นี้เราก็จะเอาแถวสองมาทำก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะลอกแถวหนึ่งกับแถวสามลงมา เราจะเอาแถว สอง มาบวกกับแถว แถวหนึ่งคูณกับสาม เพราะฉะนั้นแถวสองตัวแรกก็คือสาม บวกกับแถวหนึ่งคูณกับสาม ก็จะได้ศูนย์ ตัวต่อไป ก็จะเป็นหนึ่ง บวกสามคูณกับหนึ่งได้สี่ ตัวต่อไปก็จะได้ ลบสี่ สามหนึ่งศูนย์ ขั้นตอนต่อไปเราจะพยายามทำให้ ลบหนึ่งตัวนี้เป็นศูนย์ด้วยการเอาแถวสามมาลบกับแถวหนึ่ง ดังนั้นแถวหนึ่งกับแถวสองเราไม่ทำอะไรเราก็จะ ลอกมันลงมา เราจะเอาแถวสาม มาลบแถวหนึ่ง เราจะได้ ตัวนี้เป็นศูนย์แล้ว และที่เหลือก็ทำเหมือนกัน ตอนนี้ สองตัวนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะให้ตัวนี้เป็น ศูนย์ด้วย ด้วยการเอาแถวสามลบด้วยแถวสองหารสี่ แถวที่ไม่ได้ทำอะไรเราก็จะลอกมันลงมา ในที่นี้ก็คือ แถวหนึ่งกับแถวสอง แถว สามลบด้วยแถว สี่หารสอง ตัวนี้จะได้ ศูนย์ แถวสาม ก็คือ หนึ่ง ลบด้วยแถวสี่ อืมแถวสองหารสี่ไม่ใช่แถวสี่หารสอง แถวสอง หารสี่ แถวสอง หารสี่ ตัวนี้จะเป็นศูนย์ สาม แถวสามลบ แถวสองหารสี่ ตัวนี้จะได้เป็น สาม ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาแถวสามหารสาม เพราะฉะนั้นแถวหนึ่งแถวสองเราจะไม่ทำอะไรเราก็จะลอกมันลงมา ว่าตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์ละ ขั้นตอนต่อไปเนอะ เราจะเอา ตัวนี้ ให้มันเป็น หนึ่ง จะให้มันเป็นหนึ่งได้ก็คือต้องหารสามตลอด อ่ะแถวหนึ่งแถวสองไม่ทำอะไรลอกมันลงมา หารสามศูนย์ศูนย์ตรงนี้ได้เป็นหนึ่งแล้ว หารสาม จะได้เป็นลบศูนย์จุดห้าแปดสาม ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสามสาม แล้วก็ศูนย์จุดสามสามสาม ขั้นตอนต่อไปเราจะพยายามให้ตัวนี้ เป็นเลขหนึ่ง ด้วยการเอาแถวสอง หารสี่ตลอด อ่ะเพราะฉะนั้นแถวหนึ่งกับแถวสามเราไม่ทำอะไรเราก็จะลอกมันลงมา อันนี้ ลืมเครื่องหมายลบ เอาแถวสอง หารสี่ จะได้ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์ ขั้นตอนต่อไป จะเอาตัวนี้ เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะเอาแถวหนึ่ง มาลบด้วยหนึ่งตลอด แถวอื่นไม่ได้ทำอะไร ก็ลอกมันลงมา แถวสองกับแถวสามก็ลอกมันลงมา แถวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งและ หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งศูนย์ศูนย์ ขั้นตอนถัดไป เราจะให้ ตัวนี้ กลายเป็นศูนย์ ด้วยการเอาแถว สองบวกกับแถวสาม เพราะฉะนั้นก็เขียนแถวหนึ่งกับแถวสามลงมาก่อนหนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ แถว สองบวกแถว สาม อะ ตัวนี้นะคะก็คือเอาหนึ่ง แถวสอง บวกแถวสามนะคะ ตัวนี้จะได้หนึ่ง ก็คือหนึ่งบวกศูนย์ ได้หนึ่ง ตัวนี้นะ ลบหนึ่ง บวกหนึ่งได้ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกลบศูนย์จุดห้าแปดสามได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์จุดสองห้า บวกลบศูนย์จุดศูนย์แปดสามสามได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์จุดสามสามได้ศูนย์จุดสามสาม เหลือตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวนี้ เราต้องทำให้มันเป็น ศูนย์ ด้วยการเอาแถวหนึ่งบวกแถวสอง เราก็ลอกแถวที่ไม่ได้ใช้ก่อน ก็คือแถวสอง กับแถวสาม เอาแถวหนึ่ง บวกแถว สอง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ลบหนึ่งบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดได้ ลบศูนย์จุดแปดสามสาม ศูนย์บวกศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดได้ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด แล้วก็ศูนย์บวก ศูนย์จุดสามสามได้ ศูนย์จุดสามสาม ตอนนี้เราจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์แล้ว เพราะฉะนั้นทางด้านขวามือตรงนี้ จะกลายเป็น inverse matrix A เพราะฉะนั้น inverse matrix A ก็คือ ลบศูนย์จุดแปด สามสาม ศูนย์จุด หนึ่งหกเจ็ด ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์จุดสามสาม ลบศูนย์จุดห้าแปดสาม ลบศูนย์จุดศูนย์แปดสาม ศูนย์จุดสามสาม คือคำตอบ